ทันข่าว ทันกระแส กับคนเล่าข่าว ไวรัสโควิด-19 หลุดออกมาจากห้องแลบของประเทศจีนจริงหรือ ตอนนี้ประเทศทั่วโลกกำลังเผชิญวิกฤตไวรัสโควิด-19 ส่งผลทำให้มีผู้ที่ติดเชื้อและมีผู้ที่เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งทั่วโลกกำลังค้นหาต้นตอของไวรัสตัวนี้ว่ามาจากที่ใดกันแน่ ซึ่งข้อมูลในโลกออนไลน์กำลังกล่าวถึงวอชิงตันโพสต์ได้เผยแพร่บทความวิเคราะห์ต้นตอของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ทำให้โรคโควิด-19 ซึ่งตอนนี้ได้ระบาดหนักไปทั่วโลกของเดวิด อิกเนเซียส คอลัมนิสต์ของวอชิงตันโพสต์ โดยเขาได้ระบุถึงข่าวที่ตื่นตะลึงและเป็นที่พูดถึงเมื่อเร็วๆนี้เกี่ยวกับสารคดีที่นักวิจัยของประเทศจีนบุกถ้ำค้างคาว ซึ่งอาจจะเป็นการตอกย้ำความน่าสงสัยที่ว่าเชื้อไวรัสนี้อาจหลุดมาจากห้องทดลองที่เมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นต้นตอของโรคโควิด-19 โดยอิกเนเซียสระบุว่าเป็นการโจมตีข้อมูลระหว่างสองมหาอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ซึ่งเคยเกิดเมื่อตอนโรคเอดส์ระบาดในทั่วโลกเมื่อช่วงปี 1985 ซึ่งในช่วงนั้นสหภาพโซเวียตได้กล่าวหาสหรัฐว่าเป็นฝ่ายผลิตเชื้อโรคเอดส์นี้ขึ้นมา ซึ่งการระบาดของไวรัสโควิดในครั้งนี้ต้นตอสงสัยมาจากค้างคาว ซึ่งได้แพร่เชื้อมาสู่คนโดยเกิดขึ้นที่ตลาดหัวหนานในเมืองอู่ฮั่น ซึ่งในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์คลิปหญิงสาวชาวจีนผู้หนึ่ง ซึ่งได้เปิดพิสดารกินซุปค้างคาว ก็ยิ่งทำให้เป็นการตอกย้ำต้นตอการระบาดว่าต้นตอมาจากค้างคาวในประเทศจีน ซึ่งเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา เว็บไซต์ The Sun สื่อใหญ่ในประเทศอังกฤษ ได้มีการรายงานทฤษฎีสมคบคิด มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด-19 อาจหลุดรอดมาจากห้องทดลองวิทยาศาสตร์ หรือห้องแลบของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อในเมืองอู่ฮั่นโดยอุบัติเหตุ ซึ่งทางเดอะซันได้เผยว่าคลิปวิดีโอรายการสารคดีได้มีการบันทึกเก็บภาพวิดีโอในการทำงานของนักวิจัยหนุ่มด้านไวรัสวิทยาในเมืองอู่ฮั่น นามว่าเถียนจิ้นหัว ที่ได้เดินทางเข้าไปในถ้ำหลายสิบแห่งในมณฑลหูเป่ยเพื่อเก็บตัวอย่างเชื้อไวรัสจากค้างคาวหลายสายพันธุ์ และนักวิจัยหนุ่มคนนี้ก็ยังนำตัวอย่างของเชื้อไวรัสเหล่านี้มาศึกษาวิจัยเพื่อหาทางต่อสู้ปกป้องชาวโลกจากไวรัสที่เรามองไม่เห็น โดยเดอะซันเผยว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวมีชื่อว่า Youth in the Wild Invisible Defender โดยเชื้อโควิด-19 มีต้นกำเนิดจากห้องแลบของศูนย์ CDC ในเมืองอู่ฮั่นและหลุดออกมาโดยอุบัติเหตุ ขณะที่นายเถียนทำงานอยู่ที่ศูนย์ CDC ในเมืองอู่ฮั่น ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตลาดขายสัตว์ป่า ซึ่งมีการพบคนติดเชื้อโควิด-19 เป็นอย่างทางการครั้งแรกที่ตลาดสดแห่งนี้ และขณะที่ห้องแลบแห่งนี้ที่เมืองอู่ฮั่นก็เป็นที่รับรู้กันว่าใช้เป็นสถานศึกษาไวรัส และนายเถียนได้พูดเองว่าตนได้ไปเก็บรวบรวมตัวอย่างของเชื้อไวรัสจากค้างคาวเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ในกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่ขอเปิดเผยชื่อ ได้บอกกับนักข่าววอชิงตันไทม์ว่ามีรายงานหลายเรื่องเกี่ยวกับนายเถียน และหน้าที่การงานของเขาในการศึกษาไวรัสที่อยู่ในค้างคาว ซึ่งเรื่องนี้ได้สร้างความกังวลต่อสหรัฐเป็นอย่างมาก นอกจากนั้น นายเถียนได้อาศัยและทำงานอยู่ที่ศูนย์ CDC ในเมืองอู่ฮั่น ซึ่งห่างจากตลาดสดดังกล่าวแค่ 200-300 หลา ซึ่งนายเถียนก็เป็นหนึ่งในทีมนักวิจัยชุดเล็กๆของในเมืองอู่ฮั่นในการค้นคว้าและวิจัยเชื้อไวรัสในค้างคาว โดยเดอะซันชี้ว่าจากคลิปความยาว 7 นาทีที่ถูกนำมาโพสต์ลงบนโลกออนไลน์เมื่อเดือนธันวาคม 2562 ขณะการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดกำลังเริ่มต้น ทำให้เห็นว่านายเถียนได้เข้าไปในถ้ำหลายแห่งในมณฑลหูเป่ย และเขาได้เก็บตัวอย่างเชื้อไวรัสจากค้างคาวที่จับมาและเก็บไว้ในหลอดทดลอง ซึ่งเขาได้ระบุเอาไว้ว่า ผมไม่ใช่หมอ แต่ทำงานเพื่อรักษาและช่วยชีวิตผู้คน ผมไม่ใช่ทหาร แต่ทำงานในฐานะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจากศัตรูที่มองไม่เห็น ซึ่งนายเถียนได้กล่าวเอาไว้ในคลิป อู่ฮั่นอีฟนิ่ง news สื่อในเมืองอู่ฮั่นได้เคยรายงานบทสัมภาษณ์ของนายเถียนเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม 2560 ซึ่งเขาได้เข้าไปในถ้ำหลายสิบแห่งในมณฑลหูเป่ย โดยเขากล่าวเอาไว้ว่าค้างคาวมีไวรัสที่เรายังไม่รู้จักเป็นจำนวนมากอยู่บนตัวพวกมัน การวิจัยของตนในการศึกษาไวรัสบนค้างคาวจะเป็นการช่วยทำให้มนุษย์มีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น อีกทั้งยังมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ชุดป้องกันเชื้อของนายเถียนเกิดความผิดพลาดทำให้เขาได้สัมผัสกับฉี่ค้างคาว และเพื่อเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้แพร่เชื้อไปสู่คนอื่น มีรายงานว่านายเถียนได้กักตัวเองเป็นเวลา 14 วัน ซึ่งก็เป็นระยะเวลาที่เท่ากับการกักตัวของผู้ต้องสงสัยที่ติดเชื้อโควิด-19 พอดี ศาสตราจารย์ริชาร์ด อีไบต์ประจำแผนกจุลชีวะของสถาบันวอล์กแมนได้กล่าวเอาไว้ว่า เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่อยู่เบื้องหลังการระบาดครั้งใหญ่นี้ เป็นไวรัสชนิดเดียวกันกับไวรัสที่พบในค้างคาวถึง 96.2% และคล้ายคลึงกับไวรัสจากค้างคาวชนิดหนึ่งที่พบในสถาบันไวรัสวิทยาที่เมืองอู่ฮั่นเมื่อปี 2556 และมีการวิจัยศึกษาไวรัสชนิดนี้ที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อในเมืองอู่ฮั่น ศาสตราจารย์อีไบต์เคยกล่าวเอาไว้ว่าไวรัสโคโรนาในค้างคาวมีการเก็บรวบรวมและศึกษาในห้องแลบหลายแห่งของจีน รวมทั้งศูนย์ควบคุมโรคในอู่ฮั่น ดังนั้นการติดต่อเชื้อโควิด-19 ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่สู่มนุษย์ อาจเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ เดอะซันยังรายงานต่อด้วยว่า นักข่าววอชิงตันไทม์ไม่สามารถที่จะติดต่อขอความเห็นจากนายเถียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ส่วนทางสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันก็ไม่สามารถตอบคำถามที่ส่งมาถามทางอีเมลได้ ขณะที่เดอะซันออนไลน์ได้ติดต่อไปยังสถานทูตจีนประจำกรุงลอนดอนเพื่อขอความเห็นแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบอยู่เช่นเดียวกัน ทันข่าว ทันกระแส กับคนเล่าข่าว